โครงการบ้านเดี่ยวหรูพูลวิลล่า Modern Irish Classic Style สังคมส่วนตัวเพียง เจ็ดสิบเจ็ด ครอบครัว ส่งมอบคุณค่าจากความเป็นส่วนตัวที่แท้จริง ผ่านแรงบันดาลใจจากการออกแบบจากเมืองเบสซินตันประเทศไอร์แลนด์ที่เงียบสงบสวยงาม และเป็นส่วนตัว
เพชรลดาพาเปย์วันนี้พามาพบกับโครงการบ้านเดี่ยวเบสซินตัน วงแหวนจตุโชติ Super Luxury
คัดสรรวัสดุคุณภาพจากแบรนด์ชั้นนำ บนทำเลที่สะดวกในทุกการเดินทาง วงแหวนกาญจนาเพียง สาม นาที ใกล้ทางด่วนใช้เวลา ห้า นาทีขึ้นทางด่วนจตุโชติได้เลยค่ะ วันนี้นะคะพามาชมบ้านเดี่ยวแมรี่ สอง ชั้น ราคาเริ่มต้นที่ สิบจุดเก้าเก้า ล้าน พื้นที่ใช้สอยนะคะ สามร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ ทางโครงการนะคะได้ออกแบบพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัวค่ะ บ้านติดตั้งกระจกบานใหญ่ โปร่งโล่ง พร้อม built-in ชุดครัวสตาร์มาร์ทพร้อมใช้งาน ส่วนชั้นบนนะคะติดตาม อี พี สอง กันค่ะ